ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Steel Sport ครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการรายงานผลบอลพรีเมียร์ลีกแมตช์เดย์ที่ หก นะครับ เป็นการรายงานผลบอลที่แข่งเสร็จทั้ง สอง วันนะวันเสาร์กับวันอาทิตย์เนี่ยในแมตช์เดย์ที่ หก เนี่ยเขาก็ได้ทำการแข่งขันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็จะมารายงานผลบอลแบบรวดเร็วครับแล้วก็จะมาเน้นถึงการวิเคราะห์หลังเกมระหว่างคู่ระหว่างแมนยูกับสเปอร์นะครับในช่วงหลังแล้วก็จะรายงานผลบอลแบบรวดเร็วเลยนะครับคู่แรกที่จะรายงานคือคู่ระหว่าง แมนซิตี้กับนิวคาสเซิลครับก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็คู่ที่สองก็จะเป็นคู่ต่อไปก็จะเป็นคู่ระหว่างเชลซีกับไบรตันครับเชลซีก็สามารถชนะไบรตันไปได้ด้วยสกอร์สี่ต่อสองครับแล้วก็คู่ต่อไปก็จะเป็นเบรนท์ฟอร์ดกับเวสต์แฮมครับเบรนท์ฟอร์ดเวสต์แฮมเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเบรนท์ฟอร์ดเวสต์แฮมเสมอหนึ่งหนึ่งแล้วก็คู่ระหว่างเอเวอร์ตันกับคริสตัลพาเลซเอเวอร์ตันชนะคริสตัลพาเลซไป สองหนึ่งครับแล้วก็อาร์เซนอลเลสเตอร์ครับอาร์เซนอลชนะเลสเตอร์ไปสี่ต่อสองแล้วก็คู่ต่อไปก็จะเป็นฟูลแลมกับฟอเรสต์ครับฟูลแลมก็ชนะฟอเรสต์ไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์คู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับวูฟแฮมตันครับลิเวอร์พูลก็ เก็บสามแต้มได้ก็สามารถชนะวูฟแฮมตันไปได้ด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งแล้วก็ลิเวอร์พูลได้จุดโทษเป็นประตูชัยในเกมนี้ครับลิเวอร์พูลเจอวูฟครับลิเวอร์พูลชนะวูฟ สองหนึ่งครับแล้วก็คู่ต่อไปก็จะเป็นแอสตันวิลล่ากับอิปสวิชนะครับแอสตันวิลล่ากับอิปสวิชทาวน์ครับเสมอกันไปสองต่อสองครับแล้วก็คู่ต่อไปก็จะเป็นบอร์นมัธกับเซาท์แฮมป์ตันครับบอร์นมัธก็สามารถชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งนะบอร์นมัธชนะเซาท์แฮมป์ตัน สามหนึ่งครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับคู่ระหว่างแมนยูสเปอร์นะแมนยูกับสเปอร์เนี่ยเป็นผลสกอร์บอลที่เรียกได้ว่าเนี่ยน่าตื่นตาตื่นใจเหมือนกันเพราะว่าแมนยูเนี่ยจู่ๆก็ฟอร์ม drop ลงมานะฮวบเลยครับก็ไม่สามารถชนะสเปอร์ได้นะก็ทำให้แมนยูแพ้สเปอร์ครับสามต่อศูนย์นะสเปอร์ชนะแมนยูสามต่อศูนย์ครับนี่คือสกอร์ของคู่ระหว่างสเปอร์กับแมนยูหรือแมนยูเจอสเปอร์ครับแมนยูก็พ่ายแพ้กับสเปอร์สามต่อศูนย์ครับเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าอึ้งอยู่เหมือนกันครับสำหรับในความเห็นผมนะว่าไม่น่าเชื่อว่าแมนยูจะจู่ๆก็ฟอร์มตกขนาดนี้ครับคือเป็นอะไรที่น่าตกใจอยู่เหมือนกันครับการรายงานผลบอลก็จบไปแล้วครับแต่ว่าช่วงท้ายเนี่ยจะเป็นการวิเคราะห์หลังเกมคู่ระหว่างแมนยูกับสเปอร์นะว่าเขาเล่นยังไงถึงขาดลอยขนาดนี้ครับว่าทั้งสองทีมเนี่ยใช้แผนอะไรนะก็แก้เกมยังไงผมจะมาพูดวิเคราะห์คร่าวๆนะครับคู่ระหว่างแมนยูกับสเปอร์เนี่ยแมนยูเนี่ยใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่งครับเออผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่าแล้วก็เซนเตอร์แบ็กสี่คนเนี่ยเป็นมาซาลาอุยแล้วก็เดลิกครับแล้วก็ลิซันโดดิโกดาโลนะครับแล้วก็กองกองกลางเป็นคอบบี้ไมนูครับแล้วก็มาเนอูกาเต้แล้วก็ตัวรุกครับกานาโชกับแล้วก็กองกลางครับเป็นกานาโชแล้วก็บูโน่เฟรนันเดสแล้วก็มาแคทแรชฟอร์ดครับกองหน้ากองหน้า striker ครับคือเซิร์กเซ่ครับกองกลางมีสามคนครับแล้วก็มีปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยเป็นกานาโชกับแรชฟอร์ดนะมาคัสแรชฟอร์ดแล้วก็กองหน้าเป้าเนี่ยเป็นเซิร์กเซ่ครับแล้วก็ทางฝั่งสเปอร์เนี่ยผู้รักษาประตูเป็นวิคาริโอครับแล้วก็ เซนเตอร์แบ็คครับแบ็คสี่คนครับแบ็คสี่ตัวก็จะเป็นอูโดจี้ครับแล้วก็ฟานเดอร์เฟนนะโรเมโรแล้วก็โฟโลเพโดครับกองกลางเป็นเจแมดิสันแล้วก็โรดิโกเบนทันคัวแล้วก็เดยานโคโลเซฟกี้นี่คือกองกลางของทางฝั่งสเปอร์นะสเปอร์ใช้แผน สี่ สาม สาม ครับกองหน้าสามตัวเนี่ยคือทีโมเวเนอร์ครับทีโมเวเนอร์ครับแล้วก็โซเชโดมิกเบดอนจอห์นสันครับนี่คือกองหน้ากองกลางที่เป็นเจมส์แมดิสันแล้วก็โรดิโกเบทันคัวเดยานโคโลเซฟกี้ครับคือแผนของสเปอร์ครับสเปอร์ใช้แผน สี่ สาม สาม นั้นโจมตีใส่แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ของแมนยูนะครับรูปเกมก็จะรูปเกมก็จะออกมาแบบขาดลอยครับรูปเกมนี่สเปอร์เนี่ยดีกว่าแล้วก็ทางฝั่งแมนยูเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทางฝั่งแมนยูก็เดินเกมเดินเกมไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นการสเปอร์เนี่ยใช้แผนบีบเร็วนะใช้แผน pressing เร็วทำให้แมนยูเนี่ยไม่ไม่สามารถที่จะประคองเกมได้ครับแล้วก็ทำให้สเปอร์เนี่ยโจมตีทางแมนยูนี่ง่ายเพราะว่าสเปอร์เนี่ยไวกว่าแล้วก็ทางฝั่งแมนยูเนี่ยเหมือนกับจัดระเบียบแนวรับไม่ดีก็ทำให้มีช่องว่างแล้วก็สเปอร์ก็เข้าไปยิงได้ง่ายๆแล้วก็ทั้งสองฝั่งเนี่ยมันขาดลอยมากครับเพราะว่าฝั่งทางฝั่งแมนยูเนี่ยสู้สเปอร์ไม่ได้เลยครับคือเป็นอะไรที่สำหรับผมเนี่ยผมตกใจเหมือนกันนะว่าแมนยูเนี่ยเวลาเขาเจอกับสเปอร์เนี่ยมันจะเดือดทุกครั้งนะมันจะแมนยูเนี่ยจะเล่นได้ดีทุกครั้งนะถึงแม้มันจะแพ้ถึงแม้มันจะเสมอถึงแม้มันจะมีสกอร์อะไรก็ตามเนี่ยแมนยูจะเล่นได้ดีกว่านี้ครับแต่ว่าแมตช์เนี้ยนัดเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยมันขาดลอยเกินไปแล้วก็เป็นอะไรที่น่าตกใจมากแล้วก็มาดูสถิติหลังแข่งครับผมลืมบอกไปครับว่าแมนยูเนี่ยโดนใบแดงด้วยนะแมนยูมีสิบคนนะครับทำให้แมนยูเนี่ยเล่นยากขึ้นนะเพราะว่าทางฝั่งบรูโน่เฟร์นันเดสเนี่ยเขาไปเหมือนกับว่าเขาล้มครับเขาลื่นล้มครับแล้วก็การล้มเขาเนี่ยเขาดันไปล้มใกล้ๆกับทางฝั่งสเปอร์ทางผู้เล่นทางฝั่งสเปอร์ทำให้ภาพมันเห็นเนี่ยเหมือนเหมือนบูโน่ไปกระแทกในเขตโทษประมาณนี้เหมือนบูโน่ไปสกัดผู้เล่นของสเปอร์ในเขตโทษทำให้กรรมการเนี่ยไปดู วี เอ อาร์ แล้วก็เช็คเป็นจุดโทษนะเพราะว่ามันมีการกระแทกกันในเขตโทษแต่ว่าทางฝั่งบูโน่เนี่ยก็คือเขาไม่ได้ตั้งใจกระแทกครับคือมันเสียจังหวะแล้วครับมันเสียจังหวะแล้วก็ทางฝั่งสเปอร์ก็ยืนอยู่ใกล้ก็บังเอิญไปโดนพอดีทำให้เกิดการตัดสินว่าเป็นจุดโทษนะเพราะว่าทางฝั่งบูโน่นี่ลื่นครับแล้วก็มันก็มาเสียหลักเสียจังหวะเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตั้งใจสกัดแล้วก็แต่ว่ามันไปโดนผู้เล่นทางฝั่งสเปอร์เนี่ยสเปอร์ก็ได้ส้มหล่นลูกนี้ไปครับทำให้มันขาดลอยครับเป็นสกอร์ที่เรียกได้ว่าโอ้โหเป็น สามศูนย์ ที่เรียกได้ว่าน่าตกใจเหมือนกันครับแมนแมนยูเนี่ยแพ้สเปอร์ไปสามลูกนะคือขาดลอยมากแล้วก็สถิติหลังแข่งครับแมนยูยิงสิบเอ็ดลูกครับแล้วก็สเปอร์ยิงยี่สิบสี่ครับแมนยูยิงเข้ากรอบเนี่ยสองลูกครับสเปอร์ยิงเข้ากรอบสิบลูกอัตราการครองบอลของแมนยูเนี่ยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็อัตราการครองบอลของสเปอร์เนี่ย หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมันขาดลอยมากๆคือเรียกได้ว่าน่าตกใจมากๆแล้วก็ทางฝั่งแมนยูเนี่ยส่งบอลนะครับแมนยูส่งบอลได้สามร้อยเก้าสิบห้าครั้งแล้วก็สเปอร์ส่งบอลหกร้อยสามสิบหกครั้งแมนยู อัตราความแม่นยำในการส่งบอลของแมนยูเนี่ยส่งบอลแม่นยำ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทางฝั่งสเปอร์เนี่ยส่งบอลแม่นยำ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แมนยูทำฟาวล์สิบหกครั้งสเปอร์ทำฟาวล์สิบสี่ครั้งแมนยูมีห้าใบเหลืองสเปอร์มีสามใบเหลืองแมนยูมีหนึ่งใบแดงสเปอร์ศูนย์ใบแดงแมนยูสองล้ำหน้าสเปอร์หนึ่งล้ำหน้าแมนยูเตะมุมห้าครั้งนะครับแล้วก็สเปอร์เตะมุมสามครั้งนั่นคือการสถิติหลังแข่งนั้นก็บ่งบอกเลยครับว่าทางฝั่งสเปอร์เนี่ยคือบุกโหมกระหน่ำนะคือมันเร็วมากๆแล้วก็ครองบอลได้ดีกว่าเพราะว่าทางฝั่งแมนยูเนี่ยขึ้นเกมไม่ได้ครับเป็นการเล่นที่ขึ้นเกมไม่ได้เป็นอะไรที่น่าตกใจเหมือนกันครับนี่คือข้อมูลที่เรานำมาให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบกันนะคือการรายงานผลบอลพรีเมียร์ลีกแล้วก็การวิเคราะห์ท้ายเกมนะวิเคราะห์หลังเกมคู่ระหว่างแมนยูกับสเปอร์แล้วก็การรายงานผลบอลพรีเมียร์ลีก matchday ที่หกนะครับแข่งเสร็จทั้งสองวันก็นี่คือการรายงานผลบอลของ matchday ที่หกครับนี่คือการรายงานผลบอลพรีเมียร์ลีกล่าสุดนะสำหรับนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรีวิวสินค้านะครับที่ลิงก์ ในคำอธิบายของวิดีโอ และก็ในคอมเมนต์นะครับให้ ทุกคนไปเลือกกด เลือกดูสินค้ากันได้นะที่คอมเมนต์กับคำอธิบายวิดีโอคลิปนะแล้วก็ สินค้าที่ผมจะมา รีวิวแล้วก็แปะโพสต์ให้คนไปเลือกซื้อกัน ถ้าใครสนใจสามารถไปเลือกดูชมกันได้นะครับ ในคำอธิบายวิดีโอกับ ในคอมเมนต์แล้วก็ เพิ่มเติมในชุมชน YouTube นะ ซึ่งผมจะขึ้น รวบเคลื่อนไลให้ทุกคนได้ดูกันนะก็ ถ้าใครสนใจที่ที่จะซื้อสินค้านะครับ ที่ทางช่องเรานะแนะนำ ให้กดไปที่คำอธิบายกับ ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ที่ชุมชนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าไป รับชมสินค้าที่เรานำมารีวิวให้ทุกคนได้ ชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องเราทำเว็บรีวิวสินค้าจากแอป Lazada นะ เป็นสินค้าที่มีรีวิวเนี่ยสูงนะครับ แล้วก็ มีการรับประกันจากผู้ขายในแอป Lazada นะ ผมทำเว็บที่ Google Site ครับสามารถให้ทุกคนไป คลิกลิงก์ในคำอธิบายคลิป แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์ได้นะครับ ในคอมเมนต์แล้วก็ใน คำอธิบายวิดีโอนะใน description วิดีโอ ชื่อเว็บที่ผมทำเนี่ย เว็บมันชื่อว่า Sale Review Shop นะ ให้ทุกคนสามารถ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เพราะว่าลิงก์นั้นมันจะเป็นลิงก์รีวิวสินค้าทั้งหมดเลยนะ จากแอป Lazada นะ